ต้มทองคำด้วยใช่ไหมครับ
ก้อยคม ใส่ทองคำด้วยเอาลอง้
โอ
กินได้จริงกินได้จริงกินได้จริง
ก้อยทองคำ นี่
อันนี้ทองคำ
ก้อยเนื้อทองคำ
เขาว่าใครกินทองคำอะไรจะร่ำรวย
ผมคิดว่าเมนูนี้น่าจะแพงที่สุด
หนูกินแล้วนะ
ครับผมใช่
ในโลกแล้วครับเพราะว่าเป็นก้อยทองคำโอ้ยคนพิษณุโลกเอา
นี่ เป็นไงนะ
เฮ็ดจังไหนต่อ
นี่จิ้มน้ำจิ้มนะครับ
จิ้มเลยแบบนี้
จวด
ตักทองคำก่อน
เมื่อเราได้กินของที่มีค่ามากๆครับ อ๋อ ผักแก้มผักแก้มผักแก้ม
ว่าบ่มักไปด้วย
อัพ เป็นไงพักตามด้วยพักตาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมโจ้ลายพรางนะครับ
ผมณัฐพงศ์คนลายไทยครับผม
หนูลูกเกดลายไทยค่ะ
ผมโชคพุทธมณฑล
อะไรครับ สายสี่นะครับผม ก็เนื่องในโอกาสที่พวกเรานะครับไม่ได้ทำคลิปกันมานานห่างหายไปหลายเดือนเลยทีเดียววันนี้ก็เลยได้มารวมแก๊งกันอีกทีใน
โอ้หลายเดือน
ช่องของลายไทยเอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะวันนี้ก็ลูกเกดเนี่ย บอกว่าพี่หนูเป็นคนภาคกลางเห็นหนู กินแบบอาหารดิบๆของภาคอีสานแบบไม่ว่าจะเป็นซอยจุไม่ว่าจะเป็นก้อยนะครับตับดิบนะฮะเขาเลยแบบ
กินไม่เป็นเหรอ
อยากลองชิมดูแต่เขาเป็นคนที่ไหนนะครับ
คนพิษณุโลกค่ะ
เป็นคนพิษณุโลกเป็นคนภาคเหนือตอนล่างใช่ไหม
ใช่ค่ะเหนือตอนล่าง
ภาคเหนือตอนล่างอ้าวคุณนัทเป็นคนที่ไหน
เป็นคนกาญจนบุรีครับนี่
กาญจนบุรีสองคนนี้เป็นคน
คนภาคกลาง
ภาคกลาง
นานไหมนะ
การ
นานไหม
นาน
อยู
นานไหม่
การนานไหม
อ๋อผมอยู่ก็ต้องแต่เกิด
นาน ไม่นานไหมคิดจะตัดผมทรงนี้
อ๋อ ทำไมถึงตัดผมทรงนี้ครับคุณนัท
โอ้ยพี่อีทว่าถ้าตัดผมตรงนี้เลยจะดังผมก็เลยทำตาม
อ๋อ
ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วนะผมยังไม่เห็นดังสักทีพี่อีททำไงเนี่ย
เนื่องในโอกาสครับวันนี้น้องลูกเกดมาแล้วน้องลูกเกดมาแล้วก็เลยแบบถ้าจัดจุธรรมดากับธรรมดามันจะธรรมดาเกินไป
ครับ
วันนี้ก็เลยต้องเป็นจุทองคำ
ใช่
เฮ้ย
ดู
จุตับทองคำเนื้อทองคำ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ทองคำนะครับเป็นทองคำ
เห็นไหม
เฮ้ย
เป็นทองคำ
ที่สามารถรับประทานได้ครับ
แพงไหม
อะไรนะฮะ
ทองคำนี่แพงไหม
ทองคำไม่แพงครับผม
เฮ้ยมันมีเหรอ
มีครับผมขโมยมาจากวัดครับผม เขากำลังแปะพระพุทธรูป
มันคนละทองคำนะมันทองคำเปลว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเอากินได้จริงป่ะเนี่ย
อันนี้คือทองคำจริงๆครับ
เป็นทองคำที่เขาเอาไว้ใช้โรยขนม
ครับ
พวกขนมเบเกอรี่พวกอะไรเงี้ยครับผมไปร้านเบเกอรี่บ่อยก็เห็นก็เลยเอ้ยลองซื้อมาดูแล้วก็ลองมาทำจุ
ครับ
ขอดูไหนขวดไหนตัวอย่างทองคำขอดูหน่อยดิ
กิน นี่มันเป็นขวดราคาก็ไม่ได้สูง
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่
มาก
นี่อยู่ไหนอยู่ตรงนี้นั่น
ครับ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ขวดทองคำ
นี่เฮ้ยนี่เหรอ
นี่ครับนี่
นี่ รับประทานได้ครับผม
มันเป็น
เปิด
นี่มันเป็นทองคำสำหรับรับประทานได้
เดี๋ยวขออนุญาตปิดทองกัน
โอ้
อันนี้ไม่ใช่พระครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่เจิมครับ
เอาเลยโอ้ปิดทองเอ้ยได้เนี่ยปิดทองดู
เอา
นะหน้าทอง
ฟังรุดนิมิตใช่ไหม
เฮ้ย มันกินได้ด้วยเหรอ
กินได้ครับกินได้ได้ผมจะกินให้ดูก็ได้
อ่ะนัดลองชิมลองชิมดูอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตครับ
ลงนะลงนะลงนะ
นี่
ไม่ลงนะ
ชิมนะชิม
นี่ลงนะ
ลงนะ
อ่ะ
แลบ
ลงนะ
ชิม
ลิ้นออกมา แลบยาวๆยาวๆอ้าปาก อ้าปาก
อ๋อ เนี่ยกินได้ใช่ไหม
มันดีมันดีมันดี
กินได้มันเป็นทองคำที่กินได้ครับกินแล้วเขามันมีประโยชน์ด้วย
เฮ้ยไม่เชื่อโจ้ชิมดูดิ
มันดีต่อสุขรูปด้วย
สุขภาพ
สุขภาพ
สุขภาพด้วยครับ
มาโจ้
ดูนะ
เออ
หนึ่งสองสาม
กิน
ยังไม่
อยู่
ดีๆกินดี
ได้กิน
นี่ <laughs> มันเป็นมุกครับผมหนึ่งสองสาม อยู่นี่ เราจะ
กิน
กิน
เออ
เขียว กู
อ๋
กินได้ครับ
กินให้ดูแล้ว
อ
กินได้กินได้
มันเป็นทองคำที่อยู่ร้านเบเกอรี่ป่ะที่
ครับผม
ได้ครับได้ครับ
เฮ้ยผมไม่เคยกินจริงๆเนี่ย
เนี่ยมันสามารถผม
ลองชิมจะลองชิม
ผมคนมานอกคนมาเอ้ยไม่กินกินไม่เป็น
มาหนูจะลงนะหน้าท้องให้
แต่ลองดูว่ามันกินได้กินได้กินได้
คือกินได้จริงป่ะเนี่ย
แลบลิ้นออกมาหนึ่งสองสาม
ไม่ทำกันบ้าง
แลบลิ้นออกมา
แล้วเร็วมา
ยาวๆค่ะยาว
ปั๊บนิ้วเดียวกับที่ผมด้วยเลยเมื่อกี้ด้วยโอ้ยนิ้วเดียวกันเลย
อ่ะ เอาคุณลูกเกดครับลองชิมดูทีนี้
ๆกินยังไงคะ
จุตับทองคำ
อันนี้ จุ
เฮ้ย
วันนั้น
นี่แล้วก็เอามาใส่เนี่ยนะ
เคยอ้อ ใช่ครับ
ใช่เอา
ครับ
โอ้เดี๋ยว
มาใส่
มันไม่มีรสชาติไม่มีกลิ่น
แปะ
แบ่งช้อนกันก่อน อันนี้น้ำจิ้มใครทำอันนี้
โจโจ้ครับโจโจ้ปรุงครับ
น้ำจิ้มสุด ผสมทองคำด้วยใช่ไหมครับ
ก้อยคม ใส่ทองคำด้วยเอาลอง้
โอ
ก้อยทองคำ
กินได้จริงกินได้จริงกินได้จริง
นี่
อันนี้ทองคำ
ก้อยเนื้อทองคำ
เขาว่าใครกินทองคำอะไรจะร่ำรวย
ผมคิดว่าเมนูนี้น่าจะแพงที่สุดในโลกแล้วครับเพราะว่าเป็นก้อยทองคำโอ้ยคน
หนูกินแล้วนะ
นี่
พิษณุโลกเอา
อ
เป็นืไงบ้าง
ม
รู้สึกไง
หวาน
เฮ้ยหวานอร่อยไหม
อร่อยอร่อยค่ะหวาน
มันมีทองคำมันแบบเมื่อเราเมื่อได้กินแบบสิ่งที่มีคุณค่ามากๆอ่ะ เมื่อคนเราห้อยทองคำนะ
มึงอย่าบ่นมึงลองชิมดูทีนี้
ต่อไปเดี๋ยวเป็นตับก่อนครับต่อด้วยตับครับต่อด้วยตับ
เอาเป็นตับอ๋อต่อได้ตับ
เอาเข้าไปด้วยเอาเข้าไปด้วยนี่
โอ้ย
มา
ยัง
พี่โอ
เอาไม่ได้ใส่นี่
้ย
อีหยังเนี่ย
อื
แต่มาเฮ็ดเทปเพชรหยังกันตัวบ่ได้พ่อกันโดนเนาะแม่นบ่ล่ะมันหายไปหลายเดือนแล้วดิ
ม
นี่เชฟพวกเราครับเมื่อ
นู่นนู่น
มาตรงกลางนี่มาตรงกลางมา
กี้เชฟ
คอยรับบ่ได้
ตรงกลางตรงกลาง เข้าไปแล้วครับไปพูด
อีหยังคือหยังคะ
นี่
อันนี้กินก้อยแล้วบ้านนี้
แนะนำหน่อยแนะนำใครใคร
อันนี้ปุ๊กปิ๊กวิภาดาครับผมล่าสุดนะครับเป็นแชมป์จากรายการดวลเพลงดังครับผม
จ้า
ครับผม
กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
เพลงยังครับเพลงจิตบ่ครับ
จวดจวดจักบาทแน่
นะ
เพลงจิตบ่ครับ
ชื่อเพลง
เพลงเพลงเพลง
โบรักครับผม
โบรัก
เพลงเพลงเพลงแจ๊ส
โบรักแสลงใจครับผม
โบรักสีดำ
โบลักสีด
อ๋อครับผมตัวที่ครับผม
โบรัก โบรักสีดำเอาสิมาแล้วกันมารายการตลาดนัดวันนี้ต้อนรับนักร้องค่าย ลายไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ครับโดยการต้อนรับด้วย
ครับผม จุตับกับก้อย
ก้อย
ก้อยทองคำแล้วก็
ก้อย ก้อยทองคำ
จุตับทองคำ
ตับทองคำ
อ่ะ
มาเอ้าใครจะเอาก่อน
ไม่เอาก่อน
เป่าอีกชุบกันก็ได้เอา
ำโอ้ย บอกซื่อๆซะถ้าเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่
เฮ้
บ่เคย
บ่เคยกิน
จักเทือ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 เทือนี่ละเทือนี่ละลองชิมมึง
บ่เคย บ่เคยอีหลี อาจารย์มันสิตายบ่
บ่ตายดอกกินรส
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
บ่เป็นหยัง
เอาเลยบ่
ลองเบิ่ง
เอาเลยชิมมึงเนี่ย
เอาอันใดก่อน
เอาตับก่อนนะ
เอาตับก่อน
เราสิกินได้บ่เราเป็นผู้
ตับเนี่ยตับ
สาธุเด้อ
หญิงเนี่ย
ทองคำ
อีพ่ออีแม่คันข่อยตายอัน
คนผู้จบผู้งามจะมากินตับกินนี่มัน
คันข่อยเป็นหยังขึ้นมานี่ก็
มันบ่คือนะ
โทษอาจารย์นบมานบเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
อัน
ทำไมมาลงที่พี่วะ
กินได้บ่ค่ะ
ตอนนี้ก็มูบัดนี้
ได้
เฮ็ดจังไหนต่อ
นี่จิ้มน้ำจิ้มเลยครับ
จิ้มเลยบัดนี้
จวด
ตับทองคำพอ
เมื่อเราได้กินของที่มีค่ามากๆครับ อ๋อ ผักแก้มผักแก้มผักแก้ม
ว่าบ่มัก
ผักแก้มผักแก้ม
เลือกตอนใหญ่ก็มู
มันเป็น เต๋าไปไหนวะ
ผักแก้ม เป็นไงบ้างพี่รู้สึกไง
แก้วบ่แก้วบ่
มันได้กินไอทองคำใช่ไหม
เหม็นมาก
บ่ทันได้รู้รส
บ่ได้
บ่ทันได้รู้รส
เอา
บ่ทันได้รู้รสว่าซั่นว่า
เอาอีกเอาอีกบ่รู้รส
มันสดด้วยนะ
เป็นไงบ้างครับ
ยังไม่รู้เลย
บ่ต้องหอดบางนี้
ว้าย
ลงหอดท้องเอาซีนี่ก่อน
บ่ทันฮอดท้องอีกบ่ทันฮอดรับรถบ่ทันได้ ดินไก่เพิ่นอยู่เลิก
เป็นไงบ้างพี่รู้สึกไงบ้าง
แก้
แก้วนี่ต่อ
ว
แก้วดอกนี้แก้วดอกนี้แก้ว
ไปคนภาคกลางเรานะครับนี่พี่ลูกเกดเครื่องซ่องพันเลยคนนี้
พี่มันกินได้จริงเหรอคะเนี่ย
กินได้
รู้จักเหรอ
เนี่ยเมื่อกี้พี่ปิ๊กกินให้ดูแล้วเป็นไง
หนูเอาชิ้นเล็กๆนะ
อ๋อสายจกเลยสายจกสายจก
นะจัดไปจัดไปโอ
สายจกเลย
ขออนุญาตนะคะเล็บยาว
้ย โอ้ไม่ต้องขออนุญาตแล้วขนาดนี้แล้ว กินไปเลย มันมีประโยชน์นะผักทางนั้นโปรตีน
ใส่ผักไปด้วย
อัพ เป็นไงพักตามเลยพักตามปุ๊บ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 เคี้ยวให้ดังกรอบกรอบกรอบมา มันจะรู้สึก ยัดยัดยัดเลยมันเร็วสิเดี๋ยวหมดจะหมด มันจะได้กินไอแบบสุดยอด
อ้าว
อร่อยอร่อยค่ะมัน
มันรู้สึกไงบ้าง
ตับมันแบบนุ่มๆอ่ะมันก็กระดิกใส่ด้วยเราดิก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 เหมือนในนั่นดิกดิกอยู่อย่างเงี้ย
โอ้โหแบบตับยังเป็นเนี่ยมันกระเด็นดึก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 แล้วรสชาติของทองคำมันไปด้วยมันแบบ
ดิกดิก ค่ะ ใช่ อืม
มันเหมือนเรารู้สึกได้กินข้าวหมีฮะอะไรประมาณ
ใช่มันดุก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 อยู่ในนี้ค่ะ
เอานัดเอานัดเอาเดี๋ยวพี่ให้กันเดี๋ยวพี่ป้อนเอง
นี้นี่ ครับครับครับ
โอเค
โอ้ยนี่จานโชคไส้ชีป้อนนั่นน่ะ
มาเลยมาเลยมาเลยเข้ามาเข้ามา
ดูนะครับเจ้าดิชี้เข้าปากเลยกูว่าแล้ว
เป็นยังไง
อร่อยไหม
มันรู้สึกเค็มเค็ม
นี่เลยนัดเอา โอ้ยเนาะ
อืม
เป็นไง
อืม
ต้อนรับน้องลูกเกดเครื่อง 2,000
โอ้
จัดเต็ม
เนื้อ
อันนี้เขาเรีย
จานป้อน
เรายังใส่เยอะไหม
กว่า
ไม่ต้องวางนี่วางนี่เลยแล้วก็น้ำจิ้มตักใส่
อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อพันตับแน่
เอาน้ำจิ้มเยอะ
ผันตับ
เนื้อพันตับแล้วก็ตามด้วย
อันนี้เนื้อพันตับ
ห่อทอง
ทองคำ ห่อทอง
เนื้อพันตับทองคำ
เคยเห็นแต่ผักขี้ริ้วห่อทอง
เอาน้ำจิ้มเยอะ
อันนี้เนื้อพันตับทองคำ
รวยแต่เนาะอาจารย์เนาะ
รวยแต่นะ
รวยครับ
อันนี้นี่ลองชิมเนื้อพันตับกันนะเดี๋ยวผมจะทำเมนูพิเศษให้กินอีก
โอ้
เป็นไงบ้างโอ้ยพักตามพักตาม
โอ้ย
จวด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 
เมื่อกี้เนื้อพันตับไปแล้วเดี๋ยวผมจะทำตับพันเนื้อให้กิน
นี
น่
ปูปิ๊กตอนรับปูปิ๊กเอา
ี่พี่ปุ๊กปิ๊ก ใส่อันนี้ตับพันเนื้อ
ใส่ ใส่ซ้อนเดียวกันบ่ได้เด้ช่วงนี้โควิด
ไม่ได้
เฮ็ดยังไงบ้านี่
ใช่
หนูไปตรวจ
ทำไง
ต้องกิน
มาแล้ว
ก็ต้องกินเอง
หนูไปตรวจมาแล้วค่ะไม่เจอ
ไม่เจอไม่มีโควิดนะ
เรียบร้อย
อ้าวหนึ่งสอง
ไม่เจอหมอ
โอ้ย
เอาหนึ่ง
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ป้อน
หนึ่งสอง คักคักคักเป็นไหน เอาบัด
เอาเมนูนี้นะเมนูนี้ลองกันอย่างเนี้ย
คืออย่าง
ก้อยผ่านไหมก้อยผ่านไหมโดน
นี้ครับพี่น้อง
ก้อยอร่อยมาก
ทำไมครับ
บางทีท่านสาวๆบางคนเขาอาจจะยังไม่เคยกินหรือไม่เคยชิมแต่จริงๆอ่ะของพวกนี้มันกินแล้วพอมันเข้าเครื่องแล้ว
พี่ผักติดฟันนะ
กลิ่นคาวของตับหรือว่ากลิ่นคาวของน้ำจะหายไป
ค่ะผักติดฟันนะ
พักติดฟันหน่อย
อ๋อ การที่จะกินก้อยให้อร่อยนะครับผมต้องซอยแบบ4x4
ซอยยังไงครับ
หนาเท่าไหร่ยิ่งดีแบบสี่หั่นเป็นลูกเต๋าเนี่ย
อ๋อเป็นลูกเต้า
ไม่ต้องสับ
4x4 ออฟโรด
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
นะเนี่ย คืออย่างนี้
พี่ผัด
ผมจะโชว์ให้ดู
โอ้โห
โอ้โห
แก้วแก้วแก้ว
นี่อย่างนี้ อันนี้คือ4x4 หนาๆเลยนะครับผม
อันนี้ก้อยทองคำไหมครับ
ครับผมหยิบมาผักสักนิดนึงเพื่อเป็นแก้ม
ไงมา
น้ำก้อยนะครับผม
ยังไงนะ
มีทองคำด้วย ใส่เลยไปย่านพี่น้อง
มา
ยาคาพยาธิไม่ไหวขายครับผมบ่ได้ไม่ไหวแจก
โอ้โหผักติดฟันมันเป็นเทรนใช่ไหม
เป็นไงก้อยแซ่บบ่
ผักติดผักติดฟัน
ไปกระติดหลายโพด
แซ่บบ่โจ้เป็นไงก้อยผ่านบ่
อาจารย์ผักอร่อยไหมใส่โซ่สีฟันแล้วมั้ง
เดี๋ยว โอ้ยเนาะเอาลงน้ำเดี๋ยวเอาไหมแซ่บบ่โจ้ เป็นไง
ผ่าน
มันผ่านผ่าน ผ่านบ่ผ่านไปใส่หรอ
ผ่านไปเลย
เอากิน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 ใครกินมันเลย
เอา เอา
กินให้หมดให้หมด
ครับผมนี่ตำบักหุ่งมานำแล้วก็เอ้า คือเหมือนเร็วแท้
เบิดแล้วเนาะ
หมดเลย
ของแซ่บเนาะ
คนภาคกลาง
โอ้
คนภาคกลางเนาะ
ย บ่ธรรมดาหากินปอดกินใส่มึงตัวนี้
คนภาคกลางเพิ่นกิน
หากินตับกินปอด
กินตับหอดตับมาใส่โอ้ยเนาะโอ้ยเป็นยังไงบ้างรสชาติอ่ะรสชาติเป็นไง
ใครกินหมด นัว
พอได้ไหม
นัว
ภาษาอีสานว่าอะไรนัว
นัวภาษาบ้านเราก็
นัวนัว
นัวค่ะ
มันกลมกล่อม
ภาษาบ้านหนูก็
กลมกล่อม
อร่อยถ้าเป็นบ้านหนูถ้าเป็นพิษณุโลกบ้านหนูเวลาซดอย่างเงี้ยเนี่ย
เรียกอะไร
แล้วบอกว่าห้องฮอ
หุ้มห่อ
งงหอแปลว่า
ห้องห่อเนี่ย
ก็อร่อยไงคะห้องฮอภาษาบ้านหนู
อ๋อมัน ประมาณนัวประมาณอ๋อ
ใช่
เป็นไงปุ๊กปิ๊กว่าเป็นไงมันนี่ผ่านบ่ก้อย
คล้ายๆกัน
มื่อนี้ให้ปกติมี3,000เนาะอาจารย์ให้4,000
ครับ โอ
งูครับผ้ม
สี่ผ่านก้อยครับ
พี่เกดเป็นไงบ้างครับสุดยอด
พี่ลูกเกด
คุยกันก่อนเลยค่ะ
ส้มตำอร่อยไหม โอ้สุดยอดสุดยอดยอดครับอ่ะมื่อนี้ก็ รายการตลาดนัดเราต้อนรับสองศิลปินที่มาเยี่ยม หลังจากที่ห่างหายเรื่องโควิด
โควิด
ครับ
ครับหรือว่าโคโรนา19มันเฮ็ดให้ศิลปินมัน อยู่ลำบากครับก็เลยต้องไม่อ่ะซอยอุดหนุนเรื่องกันครับฝากแนวฝากหน่อยเร็ว
ครับ
ฝากกดไลค์นะคะ
กดแชร์ค่ะ
ก็ติดตามครับ
แล้วก็กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่
Subscribe
สำหรับวันนี้รายการ
ง
ตลาดนัดขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ
สูก็กินเก่งกันแต่สู เปิดพุ่นน่ะทั้งตับทั้งหยังมัดโอ้
จอง